ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวยี่สิบสองนะครับที่ตัวเมืองชลบุรีนะครับร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เป็นร้านดังนะครับที่คนมากินกันเยอะมากแล้วก็ วันนี้ผมมากินเนี่ยผมลองสั่งเมนูธรรมดาเลยนะก็คือเป็นบะหมี่น้ำใสนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็ร้านนี้เขาเปิดเจ็ดโมงเช้านะผมมาเจ็ดโมงครึ่งนะครับตอนนี้คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะเริ่มมากันเยอะละ ตอนนี้ในชามนี้นะก็จะมีหนังปลากรอบนะครับแล้วก็มีหมูสับมีลูกชิ้นปลาแล้วก็มีอันเนี้ยปลาเส้นหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ อ่า อืม อืม น้ำซุปหวานนะหวานน้ำซุปหวานอยู่โอเคแล้วทีนี้ชิมเส้นดูว่าเส้นบะหมี่เขาจะเป็นยังไงนะครับ อืม เส้นนุ่มน้ำซุปหวาน ของเขาที่เอามาทำก็ถือว่าใช้ได้นะอันนี้คือแบบบะหมี่น้ำใสธรรมดาเลยนะครับแต่ทีเนี้ยเขาจะเด่นดังในเรื่องเย็นตาโฟซีฟู้ดอืมอันนั้นจะเป็นแบบเย็นตาโฟซีฟู้ดผมว่าบะหมี่ธรรมดานี้ก็โอเคนะรสชาติแบบ โอเคแล้วอะ ผ่าน มันต้องผ่านสิเพราะเป็นร้านเป็นร้านเก่าแก่ร้านดังของตัวเมืองชลนะคนมากินเยอะมาก นี่นะครับเส้นบะหมี่ อืม เส้นนุ่มมากเลยคุณผู้ชมเนี่ยครับแต่ลองชิมลูกชิ้นดูสิลูกชิ้นปลานะครับนี่ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาก็อร่อยใช้ได้ใช้ได้ นี่นะครับ นี่อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกดติดตามและกดถูกใจนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ